สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาเก็บไข่ตั๊กแตนนะคะ เก็บรอบสองค่ะ ชุดนี้รอบสองนะคะ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะคะ รอลุ้นกันไปค่ะ ถาดแรกค่ะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทิ้งไว้หลายวันค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ เขาตายเยอะมาก เพราะว่าความชื้นด้วยอะไรด้วยนะคะ ไม่มีแดดเลยนะเนี่ยค่ะ จากถาดนี้นะคะ บางทีไข่ก็หักเยอะนะคะ บางทีก็ฝักสวยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหญ้าดีค่ะ เพียงแต่ว่าที่บ้านไม่ได้ปลูกหญ้าไว้ เหมือนหญ้าหวานหญ้าเนเปียอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มี มีแต่ดงกล้วยนะคะ กล้วยนิดหน่อยกับหญ้าพื้นเมืองนะคะ หญ้าข้างบ้าน ตัวเขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าถ้าได้กินหญ้าหวานจะดีมากๆนะคะ หญ้าหวานกับหญ้าเนเปียนะคะ ดูแลง่ายด้วยค่ะ เพราะว่าหญ้าใบใหญ่นะคะ หญ้าใบใหญ่เกี่ยวก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แต่หญ้าพื้นเมืองนะคะ ต้นเยอะใบมันน้อย ทำให้เราเสียเวลากับเขานานนะคะ แต่ถ้าท่านใดแบบมีแบบแปลงหญ้าเป็นของตัวเองนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ ข้างบ้านเขาทำบ้านนะคะ ยังไม่เรียบร้อย ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ได้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บทรายไว้นะคะ ให้เขาไข่อีกนะคะ บางทีต้องร่อนก่อนนะคะ ร่อนเอาขี้เขาออกก่อนนะคะ ค่อยเก็บไปใส่ใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้เดี๋ยวรอร่อนก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคะ ถาดที่สองนะคะ เก็บชุดสองนะคะ คว่ำเลยค่ะ เหมือนไม่ค่อยมีนะคะ ความชื้นเขาได้อยู่ แต่ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากนะคะ เหมือนไข่น้อยนะคะ เก็บรอบสองแล้วค่ะ ปกติไข่ตอนเลี้ยงรุ่นแรกนะคะ ไข่จะเยอะกว่านี้มากๆเลยค่ะ ถ้าเก็บรุ่นสอง อันนี้แบบไม่ค่อยมีค่ะ ไม่ค่อยมีเลยนะคะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย ถือว่าไข่เยอะ เป็นไข่ชุด เก็บชุดที่สองของแม่รุ่นนี้นะคะ ตอนแรกได้นิดนึง เอาเข้าตู้เย็นหมดเลยนะคะ เก็บ3คอกนะคะ ตอนนี้ก็คือ เก็บไข่ชุดที่สองของเขานะคะ รอบแรกอ่ะจะได้น้อยนะคะ ท่านใดที่เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ รอบแรกอ่ะไข่จะได้น้อย รอบที่สองสามนี่จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ คอกนี้นะคะ จับแม่ไปขายแล้วนะคะ ไปให้แบ่งญาติบางส่วนและขายบางส่วนนะคะ แล้วก็เอาไปรวมกับด้านริมสวนนู้นนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือจะเย็บใหม่นะคะ เพราะว่าด้านริมข้างล่างสุดตอนแรกอะข้างล่างคือเราดึงข้างบนแล้วข้างล่างมันหย่อนลงมาถึงพื้นนะคะ ก้นเขาระหว่างที่เราไข่นะคะทิ่มพังหมดเลยนะคะ ก็เลยรอซ่อมแล้วก็จะเอาไข่มาฟักในตรงนี้นะคะ อันนี้คือไข่ของเขาในคอกนี้นะคะ คอกนี้ก็คือถาดแรกกับถาดนี้นะคะ ไข่หักก็เยอะนะคะ ถ้าสังเกตความลึกของทรายไม่พอนะคะ เขาก็จะทิ่มแล้วก็คือจะหักอยู่ในนี้นะคะ แต่ถ้า กระบะสูงไปเขาก็จะไม่ค่อยไข่อีกนะคะ เพราะว่า เขาตอนเขาท้องเขาไต่ขึ้นไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เท่าที่ประสบการณ์นะคะ ในการเลี้ยงนะคะ การเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เริ่มเลี้ยงตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ ปลายเดือน เราซื้อคอกตัวนี้มานะคะ พร้อมตัวประมาณได้2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็เลี้ยงมารอบแรกก็ได้ไข่เก็บไข่ได้ประมาณ2 ขีดนิดๆนะคะ แต่รอบ2ได้ไข่ประมาณกิโลกว่านะคะ ไข่รอบ3ได้ประมาณ4 ขีด นะคะ4 ขีดกว่า จำหน่ายประมาณ2 ขีดกว่านอกนั้นฟักเองหมดเลยนะคะ ในฟาร์มนี้ก็คือจะเป็นตัวรุ่นที่ ฟักเองนะคะแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มรู้ปัญหานะคะในการเลี้ยง ก็พอสมควรนะคะ ก็คงจะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ปัญหาหลักของเราก็คือ เราไม่มีหญ้านะคะ เราใช้หญ้าข้างบ้านเลี้ยงนะคะ ทำให้เขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แล้วก็เรามีดงกล้วยนะคะ กล้วยเหลือ2 ใบ3 ใบแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ กำลังเพาะ นะคะ ปลูก หญ้านะคะ ทั้งหญ้าหวาน หญ้าเนเปียอยู่นะคะ ถาดนี้ได้เยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ยังไม่ได้ร่อนทรายออกนะคะ ถือว่าได้เยอะอยู่ เก็บไข่รอบสองถือว่าได้เยอะ ถ้าไข่กิโลละหมื่นเหมือนที่ผ่านมานะคะ รับรองรวยค่ะ แต่ตอนนี้ไข่ลดลงบ้างแล้วนะคะ ราคาลดลง แล้วก็มี พิมิตรทั้งหลายนะคะ มาทำให้เสียตลาดหมดเลยค่ะ ก็คือ ไม่ส่งไข่จริงจังนะคะทำให้คนที่มีไข่จริงๆ ขายไม่ได้นะคะ พี่มิตรขายได้คนเดียว แล้วก็ไม่ส่งไข่ คนมีไข่ก็ขายไม่ได้นะคะ ท่านใดที่จะซื้อไข่ตั๊กแตนบางคนก็ได้ขุยมะพร้าวอย่างเดียว บางท่านก็จะได้ ไข่ กับมุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลอง เช็คนะคะ โปรไฟล์ดีๆนะคะ ว่า มีคน ขายจริงๆไหมนะคะ หรือเป็นพี่มิตรมานะคะ หลอกให้เสียเงินนะคะ เนี่ยค่ะ เขา ไข่ในที่ที่ตื้นนะคะทำให้ไข่ติด ถาดนะคะ เขาบอกว่าตั๊กแตนนะคะ ถ้าใส่ถาดกว้างๆเขาจะชอบนะคะ ถ้าถาดแคบๆเขาจะไม่ค่อยชอบนะคะ ปากแคบๆเขาชอบแบบความเป็นธรรมชาติมากๆ แต่ความเป็นธรรมชาติมากๆ ถ้าขนาดนี้นะใส่ทรายลงไปนะคะ ยกแทบไม่ไหวเลยค่ะ แล้วที่รองจะทำต้องดูเรื่องความแข็งแรงของ ที่รองถาดด้วยนะคะ พื้นนะคะ พื้นมุ้งนะคะ ว่าแข็งแรงพอ หรือเปล่านะคะ เนี่ยหักก็มีเยอะนะคะ เปลืองทรายด้วยนะเนี่ย เปลืองทรายด้วย การเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ ต้นทุนในการเลี้ยงนะคะ ก็มีมุ้งนะคะที่หลักๆนะคะ กับไข่นะคะ โรงเรือนจะสร้างแบบไหนนะคะ จะวางตากแดดหรือจะวางแบบมีหลังคาแบบนี้นะคะ เราใช้หลังคาใสแบบนี้นะคะ สังกะสีช่วยได้นะคะ กับมุ้ง อันนี้ต้นทุนสูงนิดนึงนะคะ ก็คือ ท่อ PVC นะคะ ตัวต่อนะคะ ตัวต่อแพงนะคะ มุม จะแพงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามองว่าทำง่ายนะคะ แต่ต้นทุนสูงนิดนึง แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาถ้าเลิกใช้มันก็เก็บไว้ได้นะคะ แต่แนะนำให้ทำแบบประหยัดนะคะทำแบบประหยัดจะช่วยได้เยอะนะคะ แต่อันนี้เรา สงสารคุณพ่อนะคะ ที่ท่านชอบทำแบบนี้นะคะ มันมีอันเก่าอยู่บ้างแล้ว แล้วเราซื้อมาเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยทำแบบเดียวกันทั้งหมดนะคะ ไข่ที่อยู่ในทรายนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ อย่าเททรายทิ้งนะคะ เดี๋ยวไปฟักที่อื่น จะลำบากนะคะ เพราะว่าถ้าฟักที่อื่น ถ้าเขาไปเจออาหารแหล่งอาหารนะคะ จะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน อันนี้ก็คือพยายามเก็บทรายไว้เองนะคะ เก็บทรายใส่กระสอบไว้ปิดปากให้เรียบร้อยนะคะ แม้กระทั่ง เศษอาหารนะคะ เศษอาหารส่วนใหญ่เก็บออกมาจะไม่เททิ้งเลยนะคะ เพราะว่ากลัวแม่เขาติดไปด้วย ต้องเก็บ หมกไว้นะคะ หมกไว้ปิดฝาไว้นะคะ ให้ นานสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ค่อยเอาเศษอาหารกับ พวก ขี้เขานะคะ ไปทิ้งเป็นปุ๋ยนะคะ ต้องหมักไว้นานนิดนึง พูดง่ายๆหมักให้เขาตาย บาปไหมเนี่ย เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ บางท่านก็เตือนมาเรื่องบาปกรรมนะคะ เครียดเหมือนกันนะคะ บาปก็ต้องบาป ทำมาหากินก็ต้องทำ เลือกเอานะคะ เลือกทางเดินชีวิต เอาเลยค่ะ พยายามดูให้ทั่วนะคะว่า เขา ไข่เขาหมดหรือยังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปใส่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ต้องเช็คเรื่องความสะอาดนิดนึงนะคะ อาจจะร่อนทรายใหม่นะคะ เพราะว่ามันมีขี้เขาติดไปด้วยนะคะ ที่ติดมารอบแรกนะคะ ถาดนี้ได้เยอะมากนะคะ ถือว่าเยอะอยู่นะคะ หลายขีดนะคะเนี่ย เราต้องร่อนแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นดินทรายนะคะที่อยู่ กับไข่นะคะ เนี่ยค่ะ ถือว่าเยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ค่ะ 3 ถาดนะคะ 1 อันนี้2ถาดนะคะ อันนี้ถาดที่3นะคะ วันนี้เก็บไข่ ได้3ถาดนะคะ ยังมีอยู่อีก4ถาดนะคะ ยังไม่ได้เก็บ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ